มีเขาพอกันเนาะ
ผัวน่ะ
อ้าวเนาะกันเบิ่น
งามกับงาม
15เขาก็ได้ซื้อ
สองตัวบ่
16 โอ้ย คือบอล 15
เมียข่อยซื้อ 16
คือตอนนั้น
เมียจะซื้อแต่ 96
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตายห้า
สองตัวบ่
สองตัวออก 16
ซื้อเลขกับบ่ซื้อมันหมดเฮ้ยแกตบเอ้ย
ลุ้นเลขพี่น้องจ้า ลุ้นเลขจ้า
เลขวันเกิดว่า
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า
มื้อนี้บ่าวซ้อมมาเล่นน้ำจ้า
บ่อยากจะวัดดีจ้ำ บ่ถือเลข
สบายดี
สบายดีพี่น้อง บ่เธอ โอ้ ถือให้กูนะแหม
เมียข่อยเด้อใกล้เคียงกันบ่ได้
มันบ่ได้ใกล้แล้ว เมียจะได้ตั้งซื้อเลขมันโลด ถ้าบ่ซื้อเลขต่ำ
ก็ซื้อวัน 500 คิวยาว
นี่ หา หา 95
นั่งเด้อ เฮ้ย มันก็เคยอยู่แล้ว มันคันจะออกแล้ว มันจับผึ่งกับยังไงเนาะ
คือบน 16 วะเนาะ
15
คือบน 15 เออ ถือดีกว่า
แล้วเจ้าซื้ออยู่บ่ 15 แล้วก็ซื้อออกนะ
5 บาท
จะว่ามันใกล้กันอยู่กับ 68
บ่ได้ใกล้เลย
เออ
ไปซื้อ
ลุ้นเลขพี่น้องเอ้ย
อ่างเด้
แต่จักใส่ไว้ อันผู้บุญนี่กับ
เออ มุดไปตายยังฮอดพุ้นนะบ่ เฮ้ย
น่ะ
มันจะออก
รางวัลที่หนึ่งเฮ้ย
มันจะโง่แล้วมันจะออกรางวัลที่หนึ่งนะ
หมูให้กูได้ไหม
เอาแล้วมาพังเป็นต้นของมาเปิดพังในห้ามึงรุ่นกันเฮ้ย
หมูอยู่แล้วได้กับหมู ถ้าเอาหมูนี่แก
หมูน่ะเลขตัวใด
07
ตัวเดียวนะ 4787 มันบอกว่า
เอาถ้ามันออกกับหมูคือเก่าอย่า
เอาเลขสิออกพัง
มึงก็บอกมา FC สนุกพังนะเฮ้ย ฉันจะดมไหม กูดมแน่
โอ้ย มันยังมาดมตอนนี้อีห่ามึง
เจ้าจะเป็นลมเหรอบ่
อย่าดมมันระเบิดไปแล้วอะไร มึงจะไปหาดม อย่าดมกระป๋องมันระเบิด
นั่นบ่
แล้วมึงชอบกลัว
โอ้ เสียดายเลยพี่น้องเอ้ย
เอายาดมกันค่อย
พักไปในนู้นตัวบักใหญ่หนึ่ง มันเลขก็จาก
ลูกไปอยู่ทั้งบาซ้อนพวกถ้าเลขมาถึงกระโดดกอดบาซ้อนเลย
ดูด้านนี้ก็กดกอดได้
บ่ รุ่นเลขแบบนั้นมันจะคืออันอบอุ่นนะ
เอากระรุ่นแบบนี้แล้วเห็นไหม
ผู้บ่าวน้อยมันก็เลี้ยงมาจนใหญ่บักนนท์ ตะกี้เห็นแต่น้อย
ตะกี้น้อยๆ นึงเนาะ
ไล่อ้อมอยู่แถวเฮือนนั่น ไล่เขาน่ะ
เออ
เลขมาปั่นนี่ก็ยังบ่ทันได้แตะอยู่
เลี้ยงมาแต่น้อยๆ ก็ยังคืออยากอยู่บ่
อยากดอก คันได้กินแล้วนี่ก็บ่อยาก
ตุ้ยน่ะคอยเบิ่งแต่งอนมัน เอามันได้คบกับไผแล้วบ่พอหามื้อมัน คันบ่ได้กินมันบ่ยอม
จ้า แต่มันว่าคือน้อย
เออ อันนี้
แล้วก็ยังบ่ทันได้กิน รู้สึกว่าตอนนี้นะบ่
อันนี้นะมันเห็นปฏิเสธไปเรื่อยๆ แต่ที่แท้น่ะมันเซ็ตโจทย์แล้ว
จ้า เดี๋ยวเราถือไปตา คันมีเงินได้ทบให้อยากจกให้อยู่นี่
นี่แหละบ่มี บอกมากูยืมมือก่อนเดี๋ยว
<laughs> อ่ะ กูยืมก่อนบ่เฮ้ย
อ่ะ กูยังไงมึง
ลุ้นเลขพี่น้องเอ้ย บ่ถืกแล้วล่างจ้า ยังบนพี่น้องบัดนี้
เอา 10,000 กัน หมื่นกีบ
เอามึงเป็นหนี้กู10,000เด้อ
<laughs>
นางเฮ้ยเจ้าว่าคอยได้เตื้องแล้วมันก็ยิ้มอยู่ได้นะ
16บอกมันออกนะ เลขหยัง
เลขอันเลขเปิงเฮ้ย
เพิ่ง
2569มันยังบ่แม่นผมทำนิดนึง
อันพอออกอันมูแล้วออกลิ้นโลดนะเบิ่งโลด37โลด
ซื้อลอตเตอรี่อยู่หนึ่งหาก่อนนะซื้อลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่จะนำมาเยอะเบิ้งแม่เธอมาถือเลขหนาสามตัวสองตัว
มันก็แม่
อะไรเด้อ
เฮ้ยแม่กับแม่จะได้เนาะพันเห็นแม่ซื้อพุทธไปออกเปิด
อีกแหละ
บ่คือเจ้าอีจ๋านะบ่ให้กระตานะกระตาห้างปึ่งนะเฮ้ย
อ่ะอีกแหละ
345เลขหนาเลขหนาสามตัวเลขมันออก347 288 765ยังบ่มี
รางวัลที่สามที่สี่ยังบ่ได้
จะรอจะตรวจ
หารางวัลที่หนึ่งก่อน
ออกแล้วว่าจะตรวจเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นเศรษฐีก็ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ยบ่ไล่กับบักโน้นกอดกูเลยบัดมึง
เป็น
เออ
กอดไหมกับบางนน
เออ
อันนี้ก็อ้อมกอดของเพื่อน
มาซ่อมไว้เลยนะนี่มันสิจะกอดกูบ่
เออ
แปลว่าในใจมันก็คืออยู่มือได้มือหนึงนี่ละมัน
ขี้มาละ
ไม่เวลาตัวซ่อนลงนะเนี่ยตัวกันยังก้อนเขาตอนมันผู้เขามีเห็นได้สองคนอ่ะนะ
อืม
แต่ตัวมีก้อนเขาก็ตัว
อืมถือกันนะแม่บ่นเอ้ยออกให้กูนะแม่บ่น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 
เจอันเจอรใส่วันนั้นเด้
วันเลิก
เท่าเคยซี่แล้วอันเคยซี่ด่าเคยแล้วเบอร์ยังไม่เคยตายอย่าพักตาได้อยู่ซี่ด่ากระเถอะจะก่อน
นะ
อยากได้โน้ตได้สมานาน
จะได้รสชาติ
ได้ ไหนเฮ้ย
มันเบิ่งเอ้ยเลยเป็นจะได้ติดโลกของก็ดีบอก
อืม
โอ้ยคอเอาใจคำมันก็แน่นั่นแหละผู้ดีข้อผู้ดี
บัดส่งให้หมอเบิ่งหมอก็บ่ได้ว่าเป็นหยังนะเฮ้ยข้อบาดกะหมอก็ว่ายังถึกดูดมาอยู่ยังรู้จักอยู่หมอก็
ทานหมอไปนะอันนี้เราไม่ได้เป็นยังนักดอกอาการแบบนี้นะถึงดูด
หมอ
โอ้ยมาเวทคงว่าวตลกกันนะ
ผู้ผี
นี่อย่าง
เออ
พ่อเราเขาดู
เฮ้ย
นี่
เออรีบ่
เออ
เมื่อไหร่มาชอบ
จะมาไปเบิ่งคู่
เออ
มาให้เบิ่งแน่
แล้วเลขแล้ววันนั้นผมจะมาสอนนะ
เออสิคนสิถึกเลขนี่นะ
กันว่าพืชดูดแล้วเพิ่นก็ยังเฮ็ดมาได้อันนี้นะ
เฮ้ยกัดกันแล้วบ่
ให้แต่ข้อห้อยบ่ชอดอันนี้ให้กูว่า ว่าบางแห่งเฮ็ดแบบนั้นมันก็บ่เฮ็ดกู
มันมีแต่อยากตีนใส่
เรื่อยก็จะแม่นกัดน้องแล้ว
บ่ได้กัดเฮ้ย
น้องบอก
เออบ่ได้กัดน้องกับมันก็บ่ได้ให้มันแม่นความเอื้อยมันแต่นั้นมันไปทางใดก็ผู้ชายในข้อ
เรื่อยเป็นยังบ่สั่งสอนน้องแม่
บ่เลย
ทางไหนที่ทางไหนถือ
ความทุกข์ไผมันเลยมันจะไปบอกน้องได้ได
ก็บอกก็เออ
บัดที
นะก็ยังดู
เออบัดทีทั้งแง่บ่ก็อยากเฮ็ดอยู่ เอ้ยอยากให้เป็นคือน้องอยู่
เออ
ก็บ่เฮ็ด ยังสิสั่งสอนมันอยู่ยังสิสั่งสอนมันอยู่บางแห่งเนี่ยมันบ่เฮ็ดทาของน้องสาว
มันว่า
ยังไงมันเฮ็ด
มาเฮ็ดเออ
ยังไงมันเฮ็ดทาของน้องสาวอยู่
กวางเดียว
อยากเฮ็ดกับมันก็อยากเฮ็ดให้มันมันก็บ่ให้ก็เฮ็ด
จากแนวได้อีวะเฮ้ย
มันก็จะข้อดำคำเขียดเลย
อย่างก็สิเป็นหยังบ่แน่ว่าอยู่บ้านนอกเฮามันก็ดำ
ถ้าเจ้าคอเข้ามาดูนะเจ้าจะบอกหาแพ้หน่อยมาพันเลยจะบอก
บ่เบ้อก็จะแห้งอยากให้หมู่จัก
อืม
แต่ก็บ่ได้ว่า
โลกก็บอกกล้าบ่ค่อย
กล้าแล้วข่อยมีความสุขของข่อยกับ
จะว่าบ่บาซอน คือบ่ซอนที่แห่งและคนใส
หาเอาอีหยังมาดูเถอะเจ้ากันจะคอดิ
กระตุกก็ดิ
บ่มันก็บ่คือเลยตอน
คนใสๆขาวๆนั่นนี่มันดูดแห่งสิเห็นไว้นี่นะ
บ่พ่อครับมันดูดนะมันก็เห็นอัน
หาแพ้มาพันหมดเลย
มันก็เห็นรูปที่ชบเจ้าเบาะอยู่ไหนอันนี้ไป
โอ้ยอันนั้นละครเดี๋ยวกูเห็นเขาอันลงละครน่ะอันนั้นลิปสติกาที่ติดแถวคอ
บ่กูเห็นตัวจริงแล้วม่วนลอยๆอยู่
ตั้งเรียกกันอีนี่ว่าค่อยๆได้ค่อยเจ็บไอ้อ๋อผ่านว่าบอกตั้งแต่ตุยเรา
มันบ่มีมูลความจริงของเรา
มีมูลความจริงแล้วว่าบ้านพักเต็มเลยไปนอนน้ำกันสามคนคนน่ะนอนอยู่ใต้เตียงอย่างเฮ็ดน้ำเขาจะอยากตายเหมือน
น้องกับเราหัวใจในการสั่นอยู่ปุ๊บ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 
ใส่ขีตาน้องเลยนี่
บ่เลยกะขนมมีกะ
เพิ่นว่าความหิวน่ะจังสิเฮ็ดได้ปุดออกมาแต่อรไซราคากักรถ
ก็มันมา
โอ้ยก็ไปติดตามคอยกับขึ้นอาวางบางแห่งนี่แหละก็จะได้ แต่คอยขึ้นว่า
ตะกี้เนี่ยมึงบ่ทันได้คบกับบักแหง
โอ้ยกับคุมไม้ไว้แต่มันตีมากิ้งยังน้อยไปก็ลอยปุ๊บอันกูอยากไปแล้วกูก็ต้องเร่งไปเลยได้
เออ837เลขนาน37
เล็กลิน
เออมีแม่น06
ว่าผังผิดว่ะ
06
อ้าวโอ้ยมันบอกไตคือบอกชุดเจ็ดห้าต้มมึงเอ้ย
เลขใกล้เคียง
เขาบอกว่า07บอก06เลย
บ่แม่นนะ
ดำเม็ดอยู่จำนี้แล้วเฮ้ยโอ้ยก็มาจำเจ็ดเอ้ยร่อนจาก
โอ้
อะไรอยู่กันวะ37กันเลิกหน้าชอบโต
มึงมาซ้ำอาจารย์นะเฮ้ยให้มีขึ้นมีลงเว้ย
ของเบาน้ำก็มีแต่86ของเบาน้ำน่ะของเบาน้ำน่ะก็มี
ซื้อเป็นก็ซื้อได้เลย
ของเบาน้ำก็มีแต่86
หมูกูก็ว่าหมูหน่อยมัน07มันบ่ออกปานนั้นมันก็06เลย
ของเบาน้ำ
จะไปขึ้นเงินอยู่ใส่บาทเด้ พี่น้องสิไปคืนเงินอยู่ไสบาทนี่นานี่นา
มันออก 80 บ่ มึงสิไปคืนเงินนะ โอ้ย
อันนั้นใช้อันเลขเจ้าน่ะ
อันตรวจ ตรวจ
อ่านมาโลด จะบอก จะบอกเด้อ
เจ้าก็ถืกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็มีได้อเฮ้ย
บ่ มันบ่ถืก
มันอยู่กันนะ
ซ้อนแค่ตัวมันโลดให้มันยิ้มมืดๆ นี่
มันคือบ่ออก 07 มันก็ไปออก 06
เจ้าก็เชื่อมันเนาะ ข้อยละบ่ได้เสียเงินให้มันจักบาท ข้อยละเสียเงินของปันข้อยพุ้น เอา
เจ้าบ้านเจ้าเองเต็กซิงว่าใกล้ไก่กันตั้งหลายเท่า
เอากระช่างแล้วบ่ได้เชื่อคนง่าย
ๆ บ่เชื่อคนง่ายๆ ครับ กันแน่นๆ มาถามก่อนพี่กันอยู่ได้
ถืกอยู่
หมายเลข 345580 คุณไม่ถูกรางวัลค่ะ
ความลับของนี่ยังเกิดขึ้นจักอย่าง โอ้ย
เดี๋ยวเนาะ
ถ้าแม่นซื้ออันส่งสลิปกับเขาแถมมันกับไพ่เลยจ้า
เออ
เนาะ บ่ตอนจะตัวก็จิบถิ่มมาจ้า
เจ้าก็เอาไว้ดม
เจ้าไปตัวตำรวจต้องไหมเฮ้ย
สี่เงิน 100 บาทถิ่มนี่
ฮะ
บ่ถือ
ก็บ่ได้
บ่ถืก ตรวจเลย
ตรวจแล้วมันมีความหมาย
โอ้ย พี่น้อง งวดนี้ถือว่าบ่ได้จักบาท
โอ้ย แม่นางบอก 07 บอก 06 พี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่
ไม่เห็นนะปั่นขี้หมูจะเอา
ใส่ยังกับบ่ได้
มื้อนั้นมันออก 52 มันออก 95 มันมื้อนี้มันออก 16 มันออก 06 จังแนวใดอยู่
ตุ้ย มึงคือเอาความอยากรวยนี่
เนาะ
ไม่ได้กินหยังสักอย่างเลย
ก็แม่นความมึงนั่นแหละเฮ้ย
คิดอาจจะว่า
ข้อยก็ไปซื้ออยู่แล้วไปเก็บร้อยเท่าใด 115 บาท 110 บาท ไปเช่าบอกอย่าซื้อเลย
ไปเก็บมาลาดแล้ว เออ เพื่อว่ามีโชคเนาะ ก็เลยมาจับเอาสักใบหนึ่ง
ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นเลขอัน มันลอตเตอรี่นี่มันได้ 06 ลงท้ายมันก็สิได้อยู่
บ่ได้
อ้าว มันคือบ่ได้จ้ะ
คันบ่
ได้ มันเลขท้ายสองตัว คันมันเลขท้าย
คัน 16 คูณจังได้
เออ 16 จังได้
เอามันถืก ให้ถืกแต่ข้างล่างบ่
เออ
เออ แน่นอนเลย
บ่ถืก บ่ถืก อำลาแล้วแหละบาดนี้ อำลาแล้วพี่น้องเอ้ย อำลาของแท้แล้วบาดนี้นั่น
วันที่นี่ละ วันงวดหน้าเพิ่นเอาใหม่อีกแล้ว
ลุงอ่านตั้งใจเลยนะเฮ้ย
มาจะเบิดจักร้อย 50 บาท
500
เพราะที่ว่าเรียกเชื้อกับบอกว่าเรียกเชื้อกับบอกตัวหมูเลยนะเจ้าเฮ้ย
เออ ได้
เสือกินหมูได้เฮ้ย
ถูก
แต่อันนั้นนะกาจังให้ไปอะไรจอกหางหมูแต่มันเล่นจนลูกออกสามตัวแล้วก็ออกแล้วมันหอดหกวะ
หลักร้อยมันยังกะตอน
80 เอ้ย อันไหน
806 บ่
แม่นบ่ แม่นบ่ 806 หรือยังนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย สรุปก็คือไม่ถูกค่ะ ไม่มีคนถูกนะคะ
ล่างอยู่อันนี้นะ แต่คือมาถึงไม่ค่อนนี่
เออ คันแม่นก็ไว้ซื้อข้าวปุ้นสู่หมู่กินกันแล้วล่ะเด้
ที่หน่อยมันก็เฮ็ดเอาตัวตี
100 แล้วก็ใต้ดินบนดินก็ไป
เนาะ เนาะ
80 บาท
เนี่ยแค่นั้นเอง จิบจิบ
เออ
ขายหมูบาทเดียวก็ได้กำไร
แค่นั้นจิบจิบ มึงขายหมูดำน้อยมึงก็ได้กำไรเลย
มันมีกำไรไม่ต้องต่อหลาย
ก็บ่ได้ลด มึงซื้อมาสองตัว 500 มึงมาขายตัวละ 600 มึงได้กำไรเลย ได้กำไร
ได้แล้วจะซื้อมันหลายๆ อยู่ได้ สามตัวมีของไว้แต่มัน
ตอนพ่อยมันมีความพันได้ พอมีความพันแบบนั้นแล้ว วางหันน่ะก็ซื้อหมูป่ามาลง ถ้าว่ามันมีภายใน 4-5 มื้อนะ คันข่อยมันขยายพันธุ์ออกได้ ก็สิขยายขึ้นเรื่อยๆ ก็สิบ่เลี้ยงหมูพันธุ์
มันก็ดีเนาะ
ผักโฆษณาก็จะขู่ไปขี่ก็ปวดขี้แห้ง
เอา
กินยัง
ไปเถอะละ
แพงมาก
ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอเก็บบรรยากาศไปตำหนิก่อนจ้า ไปแล้ว
สวัสดีจ้า อ้าว ยังสวัสดีอยู่
อ้าว ขี้เหี้ยปะจ๊ะ เข้าห้องน้ำคอยไล่เทื่อแหละ